ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเตรียมบินด่วนนะคะ พบทั้งปูตินและก็เซเลนสกี้ค่ะ โดยสีจะไปเยือนมอสโกเพื่อพบกับปูตินก่อนนะคะ และหลังจากนั้นจะไปพบเซเลนสกี้ที่เคียฟด้วยละค่ะ วาระเร่งด่วนแล้วนะคะ ในเวลานี้ค่ะ ก่อนที่เราจะได้เห็นข่าวแบงก์ต่างๆ ล้มตามๆกันไปอีกค่ะ ล่าสุดเช้าวันนี้นะคะ สื่อ RT รายงานโดยอ้างข่าว The Wall Street Journal แล้วก็ Reuters นะคะว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยมีกำหนดการที่จะไปเยือนเคียฟเพื่อพบกับเซเลนสกี้ด้วยนะคะ ต่อจากการเยือนมอสโกเพื่อที่จะไปพบกับปูตินค่ะ ก็เรียกได้ว่างานนี้นะคะจะไปทั้งสองที่เลยละค่ะ ซึ่งก็ตรงกับข้อเรียกร้องของทางด้านของสหรัฐนะคะ ผ่านทางด้านของนายแจ็ค ซัลลิแวนนะคะที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของสหรัฐนะคะ ก็เรียกร้องให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไปเยือนเคียฟเพื่อพบกับเซเลนสกี้แล้วก็ไปพูดคุยถามถึงความต้องการของเคียฟด้วยนะคะ เพราะว่าการที่จะไปพบปูตินฝ่ายเดียวเนี่ยอาจจะทำให้เรือเอียงไม่เท่ากันค่ะ เพราะฉะนั้นต้องไปให้เท่าเทียมกันนะคะ โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยก็จะไปเสนอความช่วยเหลือให้กับยูเครนในการฟื้นฟูประเทศครั้งสำคัญหลังจากนี้ต่อจากนี้นะคะ เพื่อแลกกับการเจรจาสันติภาพที่จะเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ในเวลานี้นะคะ ทั่วโลกก็กำลังจับตาค่ะ แล้วก็ขอให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงทำได้สำเร็จนะคะ เพราะว่าในเวลานี้ค่ะเดินทางเหตุการณ์เดินทางมาถึงขอบแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้แล้วล่ะค่ะ เห็นจากผลพวงทางด้านเศรษฐกิจทั่วโลกนะคะ แน่นอนค่ะ ธนาคารซิลิคอนวัลเลย์นะคะ ที่เราได้เห็นกันในเวลานี้ แล้วก็ใครที่ติดตามการประชุมพรรคของจีนที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อวานนี้นะคะ ก็จะรู้ว่าถึงเวลาที่จะต้องจัดการอย่างเร่งด่วนแล้วล่ะค่ะ ไม่สามารถที่จะปล่อยสถานการณ์ไปได้อีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการเดินทางเยือนมอสโกแล้วก็เคียฟของสีจิ้นผิงในทริปนี้ค่ะ จะเป็นทริปต่างประเทศทริปแรกในสมัยที่ 3 ของเขาด้วยนะคะ ก็คาดว่าหลังจากที่สีได้รับตำแหน่งเรียบร้อยเสร็จเรื่องจากทางบ้านอย่างเป็นทางการแต่งตั้งสาบานตนเข้ารับตำแหน่งแล้วนะคะ วาระเร่งด่วนของโลกที่สีจะต้องทำในเวลานี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องของรัสเซียกับยูเครนในเวลานี้ค่ะ เพราะว่าในบ้านจีนเนี่ยไม่น่าห่วงนะคะ การประชุมสภาเนี่ย cover ครอบคลุมในทุกหมวดหมู่เลยค่ะ ที่จีนจะมีรั้วบ้านที่แข็งแรงนะคะ ในทุกทิศทุกทางทุกด้านเศรษฐกิจความมั่นคงต่างๆนะคะ จีนจัดการบ้านตัวเองเรียบร้อยแล้วค่ะ ถึงเวลาที่จะต้องไปช่วยสถานการณ์ต่างๆของโลกแล้วนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจของโลกก็คือเศรษฐกิจของจีน เศรษฐกิจของจีนก็คือเศรษฐกิจของโลกในเวลานี้ด้วยล่ะค่ะ ก็จะต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับสถานการณ์ข่าวต่างประเทศในเวลานี้ค่ะ